วันนี้ขอบคุณเป็นทั้งนั้นเจ้าภาพ มากนะครับวันนี้ขอบคุณ ทุกแรงศรัทธาวันนี้ วันนี้พบกับน้องข้าวฟ่างนะครับก็กับ นุธนากรผงทองนะครับ วันนี้อาจารย์นักดนตรีทวีคูณมิวสิกก็มาเดินทางมาถึงกันแล้ว โอ้ยเมื่อย ครับโอ้ เอฟ ซี ผมหลายดีครับ <laughs> อ่ะวันนี้ขออนุญาต sound check อาจารย์นักดนตรีทวีคูณมิวสิกนะครับ ตอนนี้คือตัว sound check ข้างนี้ก่อนนะครับข้างนี้ก็จะมีคีย์บอร์ด มีออร์แกนบ่ครับ เด่นเด่นยัง ฮะ ฮะ ทางนี้ก็มีเครื่องเป่านะครับ พร้อมหรือยังครับเอาทำบุญก่อนก็ได้เอาอ่า เอาทำบุญ อ้าว กีตาร์โอ้ ขอบคุณเป็นทางด้านเจ้าภาพครับจ้างอุบลเซนซาววันนี้สามปีสี่ปีรวดได้ป่ะท่านโอ้ดีใจหลายครับเดี๋ยวมา เทือติดสี่แล้วครับ จะได้ไก่มีเทือติหานั่นด้วยครับเด้อ หาเราบ่ครับโอ้ให้มีเทือติหกนะครับเด้อ <laughs> วันว่าทอเรียกพ่อแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งพ่อนะครับเด้อ ครับ อาจารย์คีย์บอร์ดดังหรอครับ อ่ะทำบุญเฮาก่อน วันนี้เราทดสอบเครื่องเป่าก่อนนะครับทุกวันเราจะทดสอบอันอื่นก่อนเครื่องเป่าเป็นสุดท้ายวันนี้ให้เครื่องเป่าก่อนเพื่อนเลย บอกแล้วว่าหลอกไฟ <laughs> ขอบคุณพี่ทางด้านเขาเจ้าภาพครับขายอ้อก็มาครบแล้วครับยาสูบยาห่อกันก่อน เอ้มโหลยาวมากเลยครับเรื่องผมบอกไม่อยาก เอาคีย์บอร์ดกันครับเอาวอลเลนนะครับคอนเทนต์คอนเทนต์ เอาคีย์บอร์ดก่อนนะครับ คีย์บอร์ด เป็น sound ที่ mix ง่ายที่สุดนะครับเราดูแค่มอนิเตอร์ที่ตัว อาร์ค สองครับ ที่กลองครับ โอเคครับที่กีตาร์ครับ เอาลงนิดหนึ่งครับที่กีตาร์นี่คือ อาร์ค หนึ่งนะครับ โอเคครับคีย์บอร์ดสองครับ เราดู gain ก่อนนะครับ แล้วก็เปิด ที่ตัวครับ ที่กลองครับคีย์บอร์ดสอง ที่กีตาร์ครับ โอเคครับ อ่ะ ต่อไปให้อาจารย์ นี่ครับอาจารย์ เอ ครับ เอ ยังครับ เครื่องเป่านะครับ ทุกอย่างเราฟังซาว ดิบๆก่อนนะครับ ชุดระบอาจารย์ เสียงเสียงเป่าตอนนี้อาจจะซ้ำนี้นะครับคันในเราเขาจากภาพดังดีกว่านี้ครับ <laughs> สาวเปลี่ยน <laughs> พอดีไหมครับมอนิเตอร์ครับ ที่กลองครับทำเป็ด ที่กีตาร์ครับโอเคครับ เอาต่อไปทำโบนครับ ขออนุญาตนะครับ sound check สมบูรณ์ มอนิเตอร์ที่ตัวครับ ที่กลองครับ ที่กีตาร์เอาลงครับอักหนึ่ง โอเคครับอ่ะแซกโซโฟนครับ เป็นไงครับแซกโซโฟนครับ เหมือนตอนที่ไปอยู่โรงแรมไหมครับ <laughs> ตะกี้หากินโรงแรมครับนี่ครับ เป่าแซกบอกบอ <laughs> เป็นไงบ้างครับแซกโซโฟนครับที่ตัวครับ อาจารย์เวลาเป่าบอกผมผมที่ปัญหาคีย์บอร์ดยังเด่นน้ำยังเบาได้เอ เวลาเป่าพูดกับผมด้วย <laughs> โอเคไหมครับมอนิเตอร์ครับ ที่ที่กองครับกิเหลิน น้องบอลคนหล่อ <laughs> โอเคไหมครับ ซี่กีตาร์ครับ โอ้เสียงแสก ก็แบบตอนไปยุ่งแรมหน้าอาจารย์ เฮ้ยคนลุกหยาบหยาบ หัวชี้ อ่ะต่อไปเบสก่อนก็ได้ครับเอาทอมบ้าก่อนก็ได้ครับ ทอมบ้าหน้าคุ้นๆครับ บ้านอยู่ไสครับ ก็สิว่าบ้านอยู่ไสผิดแมงบอกถามกูอย่างกูตี ทำบ้าที่ตัวครับอักหนึ่งครับ โอเคไหมครับ ที่กองครับเอาลงครับ เอาลงไลฟ์โพด ที่คีย์บอร์ดเอาขึ้นอีกครับสองขีดสามขีด โอเคครับ เอาลงอีกนิดหนึ่งหนึ่งขีด อ่ะโอเคครับเบสครับ เราจะ sound check แบบบ้านๆนะครับ ผมไม่ค่อยมีฝีมือครับอาศัยดนตรีดีเฉย เบอร์หากินเป็นด้วยหมอนี่ เบสที่ตัวครับอาจารย์ครับ เบสที่กลองครับ เบสที่กีตาร์โอ้คีย์บอร์ดครับ เอาขึ้นนิดหนึ่งครับ อ่ะกีตาร์ครับ ที่ตัวครับอักหนึ่งครับ ตักตักมันยกตัวกันอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ โอเคไหมครับ ที่คีย์บอร์ดครับ เอาลงครับ ที่กลอง ที่กลองก็เอาลงครับ ที่คีย์บอร์ดพอดีไหมครับ โอเคครับ ที่ฟอนต์โอเคไหมครับอาจารย์ครับ อันลูกพี่ เอาขึ้นอีกครับที่กลองครับ เมื่อลอยความมืดมน สับสนเหลือใจเหลือเกิน โอ้เสียงดีมอห้านี่ กินยังมาวะก็เสียงดีเถอะวะ ตอนนี้ทดสอบถึงกีตาร์คีย์บอร์ดออร์แกนเรียบร้อยแล้วครับเหลือกลองครับ กลองพร้อมแล้วยังครับ อ่ะลอง overhead ก่อนเลยครับ น้องบอลคนหล่อ ประเภทรอสุดพี่ผมเนี่ยครับรอสุดแล้วก็สุดรอ ไม่ใช่คือหลายรอแท้ มันหลายรอกันและหนึ่งและสองก็คือรอและ เฮ้ย เออถูกต้องเอา เอาจากจานบอลลองลอง ไอ้มือกองก็ลอง ก็เฝ้าเฮ็ดที่ล่ะ วันไหนพี่ตั๊กก็ให้ผมด่าอยู่ใน YouTube ตลอดเลยคนคนก็เข้าข้างน้องตั๊กนะครับ หลายคนถามมานะครับ เห็นพี่ตั๊กทำงานตลอดพี่ตั๊กเอาเวลาไหนเนาะไปพักผ่อน โอ้เขาก็ตอบได้เลยว่าเวลาเพื่อนทำงานไงเห็นบอกจะผ่านเพียงเห็นหนึ่งเว้น <laughs> หมูหมูก็เฮ็ดพิธีมันก็นอนซะ เอากระเดื่องครับ โอ้ตัวปีตนเนาะ อ่ะมอนิเตอร์ครับ โอ้กองดังดีบริเฮ็ดยังเลย โอเคไหมครับ อันนี้เปิดแค่เครื่องเดียวครับนะครับ เปิดอีกบ่ได้บ่บ่ได้ครับมันหยังมันรั่วครับ <laughs> อ่ะกองแตกครับอาจารย์ นี่โอ้บริเฮ็ดยังอีกล่ะ ดูถูกฝีมือจิมหายเลย บ่มีการใส่ฝีมือเลยในการมีเสียงเลยโอ้ อ้าวสแนร์ที่ตัวครับ ที่กีตาร์ครับเอาบอครับ ที่คีย์บอร์ดเอาบอครับ snare เอาขึ้น ที่กีตาร์เอาไปครับ snare ครับเอาบอครับ เอานิดหนึ่งนะครับเนาะ โอเคครับอ่ะ hi-hat ครับอาจารย์ เออ hat ที่ดังใส่แต่ว่าเมื่อคืนบ่ใส่ปะนี่เลย <laughs> โอ้หากินผิดมึงเนาะ อ่ะ hi-hat ที่ตัวโอเคไหมครับที่คีย์บอร์ด ที่บอร์ดขึ้นนิดหนึ่งครับ ที่ อารมณ์บ่ครับ เอาขึ้นนิดหนึ่งครับ โอเคไหมครับ เอาทำหนึ่งครับอาจารย์ แล้วล่องกองแป๊บเดียวก็เด็ดไม่ห่างอีกคนนี้เด้อ ไม่ห่างลูกติดชีวิตเอาคนละเพลง เอาทำหนึ่งครับที่ตัวครับ ที่ตัวเอาไหมครับ ที่คีย์บอร์ดเอาไหมครับ ที่คีย์บอร์ดโอเคไหมครับ ที่กีตาร์ครับ โอเคครับที่ตอมสองครับ เลขชุดอะไร กี่เดิน ยังแต่สีฮอนเลย เอาทอมสองครับ ที่กีตาร์ครับคีย์บอร์ด ทอมสองครับ ที่ โอเคครับฟอร์ทัมครับอาจารย์ ที่กีตาร์ครับดีไหมครับ คีย์บอร์ดครับโอเคไหมครับพอทำ อยู่กองสุดเลย คันเร่ง ไหนนวลหอนเลย เอาเข้าไปครับ กระลงควย <laughs> ฮะ โอ้เอาเรียนสร้างไอ้เพื่อนนะเพื่อนบตมีเข้าไปกูเลยดอก เอาสาวเพกนะครับสาวเซ็กนะครับตอนคาบิวเพิ่นก็นั่งไปสอมอยู่ โอ้มาแล้วโอ้เขาบิวมาแล้ว แต่ก่อนคาบิวตัวนี้มันอยู่ข้อบักตักเลยครับ ครับครับอาจารย์เด่นกกสแบงไอ้เพื่อนมาเด้อ ครับไอ้สภาพนี้นะครับกกสแบง <laughs> ผมไม่เคยฟังครับผมเคยฟังแต่โนโคก ขอบคุณ เอฟ ซี ครับมาจากวัดอาล่างกับมาเว้ย นั่นมาแต่อาล่างหมดเลยเลย นั่นมาแต่วัดอาล่างหมดเลย ไม่ตั้งระบอกตัก ไม่เอาไประบอ ข้าบิวข้าบิว รับผิดชอบด้วยนะครับคนชื่อตั๊กนี่ครับไม่ค่อยรับผิดชอบเรื่องงานเท่าไหร่ เดินใช้ได้แล้วครับไปฮะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับ
เมื่อแรกอย่าหาเราผมกินหลายเลยนะครับเด้อผมจะ ลงหางเครื่อง <laughs> ผมไม่ค่อยกินครับจะพาบังคับก็เลยต้องกิน <laughs> เอาข้าเร็วครับเหลือคาเบลสุดท้ายนะครับก็ sound check ใต้ต้นสะแบงพระทางบงแล่โอ้เสียงเพี้ยนเว้ย โอ้วันนี้นุธนากรมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่นุครับผม ผมชื่อน้องยันนะครับเฮ้ยน้องยัน เอาครับเบลครับตอนนี้ซ่อมโดยอาจารย์จอร์ดครับ อย่าลืมแต่ต้นสแบงให้เป็นเนื้ออาจารย์เด้อ ลูกศิษย์พี่บ่ครับ เอาลูกศิษย์พี่คือเหลือครับ ธรรมดาลูกน้องคนไหวผมกันของฟรีกินในเบิดมือเลยของสื่อเบิดมือก็บ่กินครับผม <laughs> ปานลูกพี่มันนั่นรถรถเฟ่ <laughs> เหลือคาเบลอย่างเดียวครับชื่อเทวอนจึ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งทุ่มนิดๆหน่อยๆก็ทำการแสดงครับวันนี้พบกับนุธนากรผงทองนะครับ ข้าวฟ่าง กัญญาวี สายลัก แดนเซอร์อีกอย่างบจากทวีคูณมิวสิก อุบลเซนซาว เอฟ หนึ่ง ครับ อ้าว เหลือกระลงคุ้ยไปอย่างเดียวครับ มอนิเตอร์พอดีไหมครับคาเบล ที่คีย์บอร์ดที่กีตาร์โอเคครับอ่ะ sound check นี่ครับ ขออนุญาตเจ้าภาพ sound check จากหนึ่งเพลงผลงานเพลงก่อนนะครับ เครื่องเป่าเยอะๆนะครับ โอ้ sound กลองดังดีเว้ยขนาดบริยัง เป็นยังไงครับสาวที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับ หน้าเวทีเป็นยังไงบ้างครับ ครับติชมได้นะครับ เพราะว่าผมยังเป็นเด็กใหม่ในวงการนะครับ กับพ่อแต่เฮียนมิกอีดีครับเฮียนมิกแล้วจึงได้เข้าสู่ระวงการ <laughs> อะไรครับ เจ้าภาพจะร้องเพลงดอกสะแพงบอกครับ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนอีกก่อน คลิปนี้ sound check นะครับ ทวีคูณมิวสิกนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube SAYUN-SOUND Channel แล้วก็เพจผมครับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดคลิปนี้เอาไว้สำนีครับผมขอบคุณที่หลายครับ ปิดคลิปเรียบร้อยครับอ้าวยาวต่อเลยครับ เจ้าภาพร้องเพลงบอกครับ